ค่ะวันนี้นัตตี้จะพามาดู Everest ยกสูงกันบ้าง คันนี้จะยกสูง สอง นิ้วปกติที่ลูกค้าเห็นรีวิว Everest กันจะเป็นทรงสุลต่านดูไบที่เขาเอาไปโหลดกันเนาะคันนี้จะเป็นยก สอง นิ้ว แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวนัตตี้พาไปดูแน่นอนค่ะว่าที่ลูกค้าเห็น มาจากโรงงานสีนี้ไม่มีแน่นอน wrap สติกเกอร์สีให้รอบคันเลยค่ะ เรามาดูชุดแต่งกันก่อน ตัวนี้จะเป็น Everest Sport นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า จับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ ชุดแต่งที่เห็นทางด้านหน้าเลย ชุดแต่งวิกเตอร์ไม่ได้แต่งแค่ Ranger นะ แต่งตัว Everest ก็ได้เช่นเดียวกัน เปลี่ยนกระจังหน้า เป็นกระจังหน้าทรงใหม่เลยนะคะ วี ทู งานตัวมาเป็นสีดำเงาแบบนี้พร้อมกับฟอนต์ฟอร์ดที่ตัว F ค่ะ จะติดเป็นสติกเกอร์สีแดง ตัดกับสีน้ำเงินทำให้กระจังหน้าและตัวรถของเราอะค่ะ ดูสวยมากยิ่งขึ้น มีไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยค่ะ สาม จุดตัวไฟเนี่ยเลือกสีได้นะ อยากได้เป็นสีอะไร คันนี้ที่ลูกค้าเลือกมาจะเป็นสีส้มออกเหลือง และกระจังหน้าตัวนี้นะคะ เขาจะมีสัญลักษณ์ทางด้านข้างที่เป็นไฟ แอล อี ดี รูปตัว C มาให้ด้วย แอล อี ดี สีขาวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สเกิร์ตกันชนทางด้านล่าง สีเทาที่เห็นจะเป็น wrap สติกเกอร์สีที่เป็น wrap ตัวสีของตัวรถนะคะ ชายทางด้านล่างค่ะ รวมถึงชายตรงกลางทำสีให้เป็นสีดำเงาค่ะ เพื่อให้เข้ากับกระจังหน้าและตัวรถจะดูหรูมากยิ่งขึ้นนั่นเองอะคริลิกทางด้านบนคำว่า Wildtrak ค่ะ เป็นรุ่นสปอร์ตนะ แต่ติดให้เหมือน Wildtrak เท่านั้นเองอะคริลิกตัวนี้เลือกได้นะ มีสีดำด้านสีดำเงา ไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี สีขาวมาพร้อมกับตัวไฟ C-Cam ค่ะ Daytime Running Light แอล อี ดี สีขาวมาให้ด้วย และใส่ครอบไฟหน้าเป็นสีดำเงา โคมไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น wrap สี smoke มาให้ด้วยเลยค่ะ จะออกเป็นสีเทา สีชาๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เรามาดูสีรถที่ wrap สีกันตัวนี้นัตตี้จะเรียกว่าเป็นสีเทาแลมโบนะคะ ตัวงานสติกเกอร์ wrap มาแบบดีเลยนะคะ ช่วยกันแสงแดดได้ด้วยเวลาขับรถนะคะ โดนหินกระแทกก็จะโดนในส่วนของตัวสติกเกอร์ออก เรียกได้ว่าช่วยรักษาสีของตัวรถ สีเดิมๆของตัวรถของลูกค้านั่นเองค่ะ คิ้วล้อนะคะ มาเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยขนาดของตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สาม นิ้วกำลังสวยค่ะนัตตี้มองว่าถ้าใส่วิกเตอร์แล้วใส่คิ้วล้อของตัวนี้สวยเลยเข้ากันกับรุ่นรถเอเวอเรสต์เราเลยนะ ช่วงล่างที่นัตตี้บอกมาต้นคลิปเมื่อกี้ค่ะ ยกสูงให้ สอง นิ้ว เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงและทางด้านในค่ะ เปลี่ยนปีกนกโย่งปรับองศาให้ด้วยนะ และนี่เลยล้อแม็กยางแบบออฟโรดที่เปลี่ยนให้ ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ เป็นของแบรนด์ Oasis ค่ะ รัดเข้ากันกับยางตัวนี้จะเป็นยาง อาร์ ที ของแบรนด์โตโยเลย ซีรีส์อาจจะอยู่ที่ สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ดอกยาง อาร์ ที นะคะ สวย จริงๆ อาร์ ที จะอยู่กึ่งกลางระหว่าง เอ็ม ที และ เอ ที เลย ลูกค้าเลือกได้นะ อยากได้แบบไหน เรามาดูครึ่งคันทางด้านบนค่ะสีดำเงาตรงนี้ก็เป็น wrap สติกเกอร์สีมาให้ด้วยสีเทาตัดกับสีดำเงาตัวรถลูกค้าดูหรูมากยิ่งขึ้นเลยหรือลูกค้าอยากได้ wrap สีเทาอะทั้งคันอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรือตัวสีดำเงาอะค่ะจะเปลี่ยนเป็นสีดำด้านอันนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะฟิล์มนะคะติดตั้งให้เป็นฟิล์มกรองแสงเซรามิกรอบคันเลยคันนี้ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มมาเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันเลือกได้นะคะ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ อยากได้แบบไหนเนาะเอาแบบที่ลูกค้าชอบได้เลยฟิล์มเซรามิกข้อดีของเขาค่ะลูกค้ามองจากทางด้านนอกเนี่ยดูมืดนะแต่ไม่ต้องกังวลค่ะเวลาเรามองจากทางด้านในห้องโดยสารค่ะไม่ว่าลูกค้าจะขับรถตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนใสเคลียร์สบายตามากๆเลย ทางด้านบนค่ะ เป็นตัวราวหลังคาที่มีมาให้ด้วยแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้สีดำด้านมาแบบนี้เลยลูกค้าสามารถไปติดตั้งพวกถาด rack เพิ่มเติมได้หรือว่าสายแคมปิ้งค่ะเป็นเต็นท์บ้านกลางนอนได้เลย เบ้ารองมือเปิดค่ะติดตั้งให้ด้วยเป็นสีดำเงานะแล้วก็มือเปิดค่ะ มือเปิดก็ทำให้เป็นสีดำเงาเพื่อให้เข้ากันกับตัวเบ้ามือเปิดนั่นเองค่ะ ทางด้านท้ายค่ะเมื่อกี้ที่นัตตี้บอกเนาะช่วงล่างด้านหน้าและทางด้านท้ายจัดทรงยกสูงสองนิ้วข้างหน้าเราเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงและปีกนกและทางด้านหลังค่ะเปลี่ยนเป็นสปริงให้ด้วยนะเพราะว่าเราทำการยกสูงเนาะก็ต้องเปลี่ยนสปริงของ Profender ค่ะเพื่อให้รับกับการที่เราเอาไปลดยกสูงให้กับลูกค้านั่นเองค่ะ ข้อฝาถังน้ำมันช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนก็ติดตั้งให้ด้วยนะ เรามาดูทางด้านท้ายกันบ้างข้างบนที่เห็นเลยค่ะตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์ชุดแต่งของ Victor ค่ะก็ wrap สี wrap สติกเกอร์สีดำเงาให้เหมือนกับครึ่งคันของตัวรถด้วยนะและทางด้านท้ายตรงนี้ค่ะสวยๆเลยติดตั้งให้เป็นครอบนะคะเป็นคาด ไฟท้ายของ Everest เวลาที่ลูกค้าเหยียบเบรกอะค่ะตัวไฟ แอล อี ดี ที่อยู่กับคำว่า Everest เนี่ยจะติดขึ้นมาให้ด้วยนะกำลังสวยค่ะไม่แยงตาแน่นอนมีกล้องมองหลังหรือกล้องถอยหลังค่ะมาให้ด้วยกล้องตัวนี้จะขึ้นกับหน้าจอของตัวรถเวลาที่ลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังค่ะ ทางด้านท้ายค่ะชุดแต่งสเกิร์ตกันชนท้ายของ Victor สีเทาก็คือ wrap สีนะคะสติกเกอร์ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะสีเทาสีเดียวกันเลยตัดกับทำสีที่เป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะท่อที่เห็นค่ะ ตรงนี้จะเป็นรูปแบบของกันชน Victor ที่เป็นท่อหลอกนะคะแต่ทางด้านใต้ค่ะเปลี่ยนเป็นท่อคู่ให้ด้วยนะคะของ เอช เค เอส เลยค่ะสวยๆมาแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูทางด้านในต่อกันอีกสักนิดหนึ่งนะ เอเวอเรสต์ภายในหรูหรามาให้แบบนี้เลยค่ะเบาะจะเป็นเบาะหนังค่ะ พวงมาลัยไฟฟ้ามีปุ่ม push start มาให้ด้วยนะ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้กระจกตัดแสงออโต้หน้าจอโซนกลางเชื่อมต่อในทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ค่ะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยค่ะเบาะคู่หน้า เบาะฝั่งคนขับค่ะปรับไฟฟ้าได้ด้วยแปดทิศทางเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งของเอเวอเรสต์ไม่จำเป็นต้องโหลดค่ะ ยกสูงได้แบบเรนเจอร์ก็สวยเท่เหมือนกันมาสุลต่านดูไบนะคะ แบบนี้ได้เลยอยากได้แบบไหนนะคะ บอกนัตตี้ได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ กดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ คลิปที่นัตตี้จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนชุดแต่งอะไรอัปเดตใหม่ๆนะคะนัตตี้จะมาคอยลงให้เอาจริงๆก็อาทิตย์หนึ่งจะลงอยู่ประมาณ สองถึงสาม คลิปได้เลยนะ เลื่อนดูได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนอย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ค่ะ สวัสดีค่ะ